ทำอะไรในยุคที่คนขายออนไลน์เต็มไปหมด วันนี้ครูอีฟอยากจะออกมาแบ่งปันเทคนิคดีๆค่ะว่า 5 เทคนิคนี้ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลยว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรดี วันนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มแบบไหนดีกับการทำออนไลน์ เพราะว่าในโลกปัจจุบันใครๆก็ออกมาทำออนไลน์จริงไหมคะ วันนี้ก็อยากจะมาตอบลูกศิษย์หรือลูกค้าในเพจที่ถามกันเข้ามาเยอะมากมายเลยว่า ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงค่ะ แต่อยากขายนะคะ อยากทำนะคะ อยากทำงานออนไลน์ เพราะคิดว่างานออนไลน์ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มาเริ่มที่เทคนิคแรกค่ะ เทคนิคแรกคือ คุณต้องมองหาจากสิ่งที่ คุณชอบ และสิ่งที่คุณถนัดค่ะ สิ่งนี้อาจจะมาแฝงในรูปแบบของสินค้าก็ได้ค่ะ สินค้าที่คุณจะขาย หรือการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นตัวครูอีฟเอง เป็นคนที่ชอบขายของ เป็นคนที่ชอบมากๆในเรื่องของกระเป๋า อันนี้คือนำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วนำมาเสนอเพื่อที่สร้างรายได้ และสร้างรายได้จนถึงปัจจุบันได้เป็นกอบเป็นกำ เพราะเริ่มจากเทคนิคแรกคือการทำสิ่งที่ชอบ และทำสิ่งที่ถนัดค่ะ ถ้าข้อแรกไม่มีนะคะ ไปต่อที่เทคนิคที่2คือ การ ที่คุณมองถึงปัญหา ปัญหาเริ่มจากตัวเองนะคะว่าฉันมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วนำปัญหาออกมา แก้ไขด้วยตัวเราเองค่ะ เช่นครูอีฟก่อนที่จะได้มาสร้างตัวตนณปัจจุบันนี้ เกิดปัญหาค่ะ เพจถูกปิด เพจที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหารายได้เข้ามาในทุกๆวันของอาชีพแม่ค้าออนไลน์ หรือเรียกอีกอย่างว่านักยิงแอดค่ะ วันนั้นขอบคุณปัญหาที่ทำให้เจอ จนได้เปลี่ยนแผนความรู้ใหม่ ได้เปลี่ยนแผนวิชาชีพใหม่ คือการได้นำตัวเองเข้ามาสู่ตลาดของการสร้างตัวตนค่ะ วันนั้นสิ่งที่คริปเจอคือเพจโดนปิด ไม่สามารถยิงแอดได้ เปิดเพจไป ประมาณ10เพจโดนปิดหมดค่ะ วันนั้นคือ เหมือนมืดแปดด้านไปหมด จนได้มาเจอทางออก หรือเทคนิคที่3คือการค้นหาวิธีการแก้ปัญหา คือทุกท่านจะต้องค้นหาปัญหาที่อยู่ในใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ เพื่อที่จะค้นหาการแก้ปัญหาได้ถูกจุด วันนั้นที่เจอเพจถูกปิด สิ่งที่ปักธงในใจกับตัวเองว่า ฉันจะยิง ad น้อยลง แต่ฉันจะมีรายได้ทุกวัน ตั้งธงไว้ณวันนั้น ฉันมีรายได้ 6 หลักทุกเดือน วันที่ฉันตัดสินใจคือการที่จะยิง ad น้อยลง ฉันก็จะต้องมีรายได้ที่เท่าเดิมหรือมากกว่า วันนี้คือผลลัพธ์ค่ะ ครูอีฟยิง ad เดือนละไม่ถึงหมื่น แต่ยอดขาย 6 หลักทุกเดือน ซึ่งเท่ากับเมื่อก่อนที่ยิง ad 6 หลักทุกเดือนเพื่อแลกกับ รายได้ 6 หลักทุกเดือนเช่นเดียวกันค่ะ หาทางแก้ยังไงรู้ไหมคะ ค้นหาค่ะว่าการสร้างตัวตนเราต้องทำยังไงบ้าง วิธีของการสร้างตัวตน เราจะออกมาในรูปแบบไหน ใครจะช่วยเราได้บ้าง ข้อ 3 นี้เลย ค้นหาเจอแล้วต้องขอบคุณโค้ชใหม่ค่ะ โค้ชใหม่ Image Maker ที่เปิดทางเป็นแสงสว่างนำทางครูอีฟก็นำตัวตัวเองเข้าไปเรียนรู้ค่ะว่าการที่จะสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์ต้องทำยังไงคะ นำตัวเองไปเรียนรู้ จนได้วิธีการ จนได้เคล็ดลับดีๆ นำมาประกอบอาชีพบนโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายๆ โดยการที่ยิง ad น้อยลงค่ะ อย่างวันนี้ที่ทุกท่านได้เห็นคลิปนี้ ทุกท่านได้เจอครูอีฟหรือถ้าหากวันนี้ครูอีฟยิงโฆษณาออกไปครูอีฟบอกได้เลยว่าครูอีฟยิง ad หลักร้อยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนการเข้าถึงแบบนี้หรือความรู้ในด้านนี้ ต้องเข้าใจว่าอยากได้เยอะต้องอัดงบเข้าไปค่ะ แต่วันนี้เจอทางออกคือการออกมาสร้างตัวตน ทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น นี่แหละค่ะคือวิธีแก้ปัญหาของครูอีฟคือการมองหา วิ่งหา ทางแก้เคล็ดลับ ครูอีฟลงเรียนคอร์สกับโค้ชใหม่ จนได้วิธีคิดวิธีการเพื่อนำมา ประกอบอาชีพสำหรับตัวเอง เพื่อประกอบอาชีพให้มันตรงจุด เพื่อจะทำให้ตัวเองได้มีรายได้ที่มาก เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม และเทคนิคที่ 4 คือ เมื่อเรารู้ปัญหา เมื่อเราแก้ปัญหาได้ เราต้องนำเสนอหรือบอกต่อค่ะ ว่าปัญหาที่คุณเจอ คุณแก้มันยังไงได้บ้างคะ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูอีฟเริ่มเปิดเพจใหม่ เมื่อ 4 เดือนที่แล้วจาก0ไลค์ค่ะ ตอนนี้มีคนติดตามมากกว่า 2,000 follower นะคะ เริ่มจากศูนย์ เริ่มต้นใหม่หมดเลย แต่เราเรียนรู้วิธีการเพื่อที่จะได้ให้คนเข้ากลับมาติดตามเรา และทุกวันนี้ ก็ยังสามารถขายอะไรก็ขายได้ค่ะ ขายสินค้าที่ราคาสูงก็ขายได้ค่ะ ขายตัวเองก็ขายได้ค่ะ การสร้างตัวตนคือ การได้ออกมาแบ่งปัน การได้ออกมาบอกต่อ การได้ออกหน้ากล้อง ถามว่าคนนี้เมื่อก่อนตอนที่เป็น แม่ค้ายิงแอดไม่ได้กล้าออกหน้ากล้องเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นครูอีฟแค่ในการตอบแชทเท่านั้นเอง ไม่เคยเห็นรูปลักษณ์ตัวตนของครูอีฟเลย จนแค่วันที่ครูอีฟเจอปัญหา แล้วก็กล้าที่จะพุ่งเข้าหาปัญหา ก็ทำให้เจอทางแก้ของปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ และเทคนิคสุดท้ายของการที่คุณจะทำบนโลกออนไลน์ได้ยาวนาน หรือแม้แต่กระทั่งการมองไปที่ไหนใครๆก็ทำออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณอยู่ได้อยู่นาน อยู่ทนคือการหาจุดแตกต่าง จุดแตกต่างคืออะไรคะ วันนี้ครูอีฟเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการยิงแอด การขายออนไลน์ การสร้างยอดขาย และที่สำคัญการสร้างแบรนด์ ตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเอง ดึงในจุด ทั้งหมด 4 เทคนิคออกมา แล้วก็นำมาเป็นสู่ตัวเรา คือจุดที่ 5 คือการสร้างความแตกต่าง ยิ่งคุณแตกต่างมากเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรหรือคุณจะสร้างตัวตนอะไร คนก็จะติดตามคุณ ทุกคลิปหรือทุกสินค้าที่คุณออกมาโพสต์ออกมาขาย ใครๆก็จะต้องการซื้อสินค้าของคุณ ตรงนี้ครู confirm ค่ะ เพราะครูเป็นหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ และก็มีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะผลิตสินค้าอะไรออกมา มีลูกค้าทั้งซื้อซ้ำและลูกค้าใหม่เสมอ เพราะเกิดจากการค้นหาตัวเองแบบนี้ค่ะ เกิดจาก 5 เทคนิค ที่ค้นหาตัวเองเจอบนโลกปัจจุบัน ใครๆก็ทำค่ะ หันไปทางไหนทุกคนทำหมดเลย ออกมาทำออนไลน์ แต่ คนที่จะอยู่ได้นาน อยู่ได้ทน มันต้องเกิดจากเทคนิคที่ 1 และเทคนิคสุดท้ายของครูอีฟที่ครูอีฟแบ่งปันออกไปให้ ที่มันสำคัญพอๆกับข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ครูอีฟขอสรุปเลยนะคะว่าเทคนิคที่ 1 คือคุณต้องหาสิ่งที่คุณชอบและสิ่งที่คุณถนัด เทคนิคที่ 2 ถ้าคุณหาในสิ่งที่คุณชอบและคุณถนัดไม่ได้ คุณมองที่ปัญหาค่ะ ปัญหาที่เริ่มจากตัวคุณเอง วันนั้น อย่างที่ครูบอก ครูเจอปัญหาในการเพจโดนปิด ครูก็เปลี่ยนตลาดคือพลิกกลับมาเลย ว่าโอเคฉันทำแบบนั้นไม่ได้ละ ฉันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณขายของแล้วรู้สึกว่า คือทางมันตันไปหมด คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้รู้สึกว่ายิง ad แล้วมันไม่โอเค เปลี่ยนค่ะ สับสวิตช์ไปเลยค่ะ เทคนิคที่ 3 คือ การแก้ปัญหา คุณจะทำยังไงคะ คุณ list มาสิคะว่าปัญหาคุณมีอะไร คุณจะแก้ได้ยังไง คุณค้นหาค่ะ ว่าวิธีแก้ของปัญหาของคุณมันจะถูกดับด้วยอะไร และข้อ 4 คือการนำเสนอออกมาค่ะ โลกออนไลน์คือการนำเสนอคือการบอกต่อ วันนี้ปัญหาที่คุณเจอ คุณจะออกมาบอกต่อ และส่งไปให้คนอื่นเขารู้ได้ยังไงว่าฉันปัญหาของที่ฉันเจอฉันถูกแก้แล้วนะ มันออกมาในรูปแบบนี้นะ แต่ในทุกรูปแบบที่คุณนำเสนอออกมา สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้หรือไม่ได้เลยคือการสร้างความแตกต่างค่ะ ครูฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกเคล็ดลับของการทำงานบนโลกออนไลน์ ในยุคที่คนใครๆก็ทำในยุคที่ทุกคนทำเต็มไปหมดเลย เปิด Facebook ออกมา เปิด IG ออกมา เปิด YouTube ออกมา เห็นคนที่เกิดจากคนธรรมดาได้อยู่หน้ากล้อง ได้สร้างรายได้แบบมหาศาล วันนี้บนโลกออนไลน์มีเงินลอยเต็มอากาศค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าได้ยังไง ถ้าคลิปนี้ดีสำหรับทุกคน และเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจครูอีฟ Master of Luck อาณาจักรแห่งโชคดีด้วยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ